สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ ไป โอ้ใส่เกียร์ ทำไมมันดังเงี้ย หรือว่าคลัตช์มันต่ำ เดี๋ยวมาดูฟังเสียงเกียร์คันนี้ใส่โอ้นิ่มเลยไหม ไม่มีเสียง ไม่มีเสียงคลัตช์เลยอะ <laughs> แคลคลัตช์ไม่มีอะ นี่ถอยถูกหลักการเลยแหละ วางอยู่ตรงไหนต้องถอยไปตรงนั้นครับ เขาจะยกรอเลยอ่ะ อันนี้ถ้าขุดเสร็จ น่าจะน้ำน่าจะพอให้กับ โซนอำเภอบ้านกรวดครับ เพราะว่ามันแห้งหมดเลยเนี่ย เดี๋ยวซูมให้ดู อันนี้เหลือแต่ เหลือแต่โครง <laughs> ไม่มีน้ำปกติน้ำ น้ำจะถึงจุดนู่นแหละ เกือบถึงหอคอยเลย <laughs> หอคอย จุดสองขุด สอง ฝั่งทางเลยครับ ข้างซ้ายและข้างขวา ฝั่งโน้นก็ขุดเหมือนกัน อันนี้ทีมงานโทนหนึ่งครับ ใช้รถซันนี่ ในการขุด ไป ชมควันหน่อยสิ อ๋อ ควันออกเล็กน้อย ถึงปานกลาง อ่ะโจโจ้ถอยไป ไม่ต้องแต่งไม่ต้องสวยก็รวยได้ ไม่ต้องแต่งไม่ต้องสวยก็รวยได้ ขอให้รถไปไหวครับ ราคาได้เท่ากัน สวยขนาดไหนถ้าเขาจ้างวิ่งเที่ยวละสามร้อยก็เท่ากันครับ อันนั้นอันนี้มันอยู่ที่ใจรักด้วยนะ <laughs> รถไม่สวยนี่ไม่อยากจะขับหรอก คนสมัครมาขับรถนี่เขาก็ต้อง ดูรถสวยๆขับแล้วมัน ออกไปแล้วมันเท่ อะไรประมาณนี้ครับถ้ารถเก่าๆเขาไม่อยากขับไม่มีแอร์ยิ่งไม่มองเลยคนมาสมัครงานอ่ะ ต้องมีแอร์แล้วก็แต่ง อันนี้ยางเก้าครับ หัวเขียวหัวเขียว โอ้ฝั่งโน้นไหมควันไหม ควันท่วมตูดเลยอ่ะโอ้ เห็นแต่ควันรถไฟไหม้หรือเปล่า ปาด โอ้ปุงจีบัง อือแม่เจ้า ปาด สบายสบายคันนี้ ไหนวิ่งกับสิบล้อได้สบายสบายครับยางเก้า กระบะใหญ่ๆ โซนภาคตะวันออกจะใช้รถแบบนี้แหละ แถวจันทร์แถวระยองครับแถวตราด สระแก้ว ใช้รถล้อใหญ่ แต่โซนภาคอีสานเขาจะใช้รถ ล้อเล็กล้อ แปดสองห้า อันนี้ยางเก้า เก้าร้อย ยางพัน ทำไมโซนภาคอีสานเขาไม่ใช้ยางใหญ่ มันเข้าที่แคบๆไม่ค่อยได้ครับมันใหญ่ เหมือนกับสิบล้อ เขาก็เลยไม่นิยมครับ ถ้าไปวิ่งแถวจันทร์แถวตราดเนี่ย ถ้าเอายางแปดไปวิ่งนี่ยากเหมือนกันนะ เพ <laughs> ราะว่าเขามีแต่ยางเก้า เต็มแล้วเหรอพี่ ออกตัวสบายๆครับ อันนี้ชายบ้านนาครับ เราต้องหลบแล้วแหละ ยอด เอ้า นึกว่าจะใช้บ้านนา ทำไมได้มาขับอ่ะ ถ้าได้มาขับคันเนี้ย
อยากลองรู้มันแรงไหม
อ๋ออ๋อเหยียบแรงๆเนอะ
น้องบอกว่าไม่แรง
<laughs> โอ้ ลองขับเลยครับ สิตินจัดไป เหยียบแรงๆ ไป โอ้ ทำไมออกแต่เสียงวะ คลาดหมดหรือเปล่าลูกพี่ มันไม่ค่อยมีแรงเลยด้วยนี่